เราจะไปเรียนเราจะมาออกกำลังกายกันพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ้าวจับไหล่ หมุนไหล่10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปจับเอวหมุนเอว10 ครั้งเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปจับหัวเข่าค่ะหัวเข่าอยู่ตรงไหนคะหัวเข่า หมุนหัวเข่า10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปกระโดดตบ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย